ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า ข้อรำพึงของวันศุกร์ สัปดาห์ที่สิบสามเทศกาลธรรมดา ในบทอ่านที่หนึ่งนั้น พระเจ้าตรัสว่า เราจะส่งความหิวโหยมาบนแผ่นดิน ไม่ใช่การหิวปังแต่การหิวพระวาจาของพระเจ้า ที่จะทำให้เขาสุขใจ แต่เขาจะไม่พบ เพราะเขาเหยียบย่ำคนขัดสน และทำลายคนยากจนของแผ่นดิน พระเจ้าจะลงโทษคนทุกสมัย ที่ผิดต่อความยุติธรรมและความรัก พระวรสารวันนี้เราเห็นพระเยซูเจ้าเลือกอัครสาวกชื่อมัทธิวขณะที่เขากำลังทำงานที่ด่านภาษี พระองค์มักเลือกสาวกขณะที่กำลังทำงานเช่นสองพี่น้องคือนักบุญเปโตรและอันเดรีย อีกสององค์ที่เป็นพี่น้องคือ ยากอบและจอห์น ทั้งนี้เพื่อจะบอกเราว่า ทุกสมัยพระองค์จะเลือกสาวกคนขยันทำงาน ถ้าพระองค์เลือกคนที่ทำงานแบบเช้าชามเย็นชาม พระศาสนาจักรของพระองค์ ไม่เพียงไม่ก้าวหน้าเท่านั้นแต่จะถอยหลังเสียอีก เพราะฉะนั้น คนที่ได้รับเลือกให้เป็นพระสงฆ์นักบวชและแม้แต่คริสตชนเขาก็ต้องขยันพายเรือของพระศาสนาจักรไปสู่เป้าหมาย นักบุญมัทธิวเมื่อได้รับเลือกแล้วก็ขยันไปหาพวกเก็บภาษี และสอนเขาให้กลับใจมาหาพระเยซูเจ้า จากนั้นเราเห็นท่านใช้ปากกาที่เคยเขียนในที่ทำงาน มาเขียนพระวรสารเพื่อให้เราได้รู้จักพระเยซูเจ้ามากขึ้น นักบุญเยโรมบอกเราว่าคนที่ไม่อ่านพระคัมภีร์ก็ไม่รู้จักพระเยซูเจ้า ก็ใช่แล้วพระคัมภีร์ก็คือสิ่งที่เขียนเกี่ยวกับ พระเยซูเจ้าทั้งในก่อนที่พระองค์จะมาและในเวลาที่พระองค์มาแล้วและหลังจากนั้นก็ขอให้พวกเราขยันหมั่นเพียรในการอ่านพระคัมภีร์นะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์